โอ้ย เสียงงัวอหย่างน้อมาดังยามนี่มัน งัวเข้าห้องยามนี่น้อมานี่น้อ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับพี่น้อง กับช่องเพทาย Channel นะครับผม บ่ได้ไปไสครับพี่น้องเอ้ยฝนตก พอดีโกแขกเพิ่นเอา รถออกมาล้างนะครับผม นี่ครับ ถอยออกมาจากโรงรถนี่แหละครับ ฝนมันตกครับพี่น้องบ่ได้ออกเฮ็ดงานนะครับ โกแขกเพิ่นก็เลยเอา รถ ออกมาล้างนะครับผม เห็นมันใหม่ ก็เลย ถ่ายคลิปไว้ ถ้าเบิ่งนะครับผม <laughs> ก็เลยถือโอกาส ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ โอ้ เบาะกูแขกไหม ขาดเบิดนะครับพี่น้อง ท่านได้มีเงินซื้ออยู่ครับ นี่ครับโอ้ ได้รูปก็เอาครับพี่น้อง นี่แหละครับความมักของคน มันบ่คือกันนะครับ บ่ได้เฮ็ดเวียกจอดสตาร์ทฟังเสียงก็ยังมีแฮงนะครับผมถ้าคนมักนะ เทอร์โบนะครับผม ได้ยินข่าวว่า โปรเจกต์ที่2จะมาแล้วครับพี่น้อง โปรเจกต์ที่2เพิ่นสิ มาจัด เวอร์ชัน2ให้แล้วครับผม บ่รู้ว่าเพิ่นสิ เฮ็ด อิหยังให้แหน่นะครับผม ผมก็บ่สำบายนะครับเป็นหวัดครับเดี๋ยวนี้ โอ้อากาศแม่พี่น้องเอ้ยฝนมาดีครับแท้ปีนี้ นี่ครับ เวอร์ชัน2เพิ่นว่า จักเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ผมอีกแล้วครับผม ร่างออกมาก็สิประมาณนี้แหละครับ อนาคตบ่แน่ครับอาจจะเฮ็ดสีนะพี่น้อง ผู้ใดมักสีใดก็ เม้นใต้คลิปไว้ให้ ผมนำแหน่เด้อครับถ้าได้เบิ่งคลิปนี้นะครับผม ถ้าผู้ใดเม้นสีใดหลายๆผมก็สิ เฮ็ด ตาม คำขอนะครับผม ก็บ่แน่นะครับ ถ้าผู้ใดเม้นว่าสีนั่นสีนี้ถ้ามันโดนใจผมนะครับ ผมก็ สิเฮ็ดให้นะครับผม แต่ว่าเอาเสียงส่วนหลายนะครับผมแล้วก็มาบวกกับ ความชอบของคนขับแล้วก็ ผมนำนะครับผม ว่าเพิ่นมักบ่สีนี้ว่า FC อยากได้สีนี้ว่าซั่น ก็หันเพิ่นมักก็สิจัดให้นะครับผม มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ เห็นเพิ่นล้างรถใหม่ๆก็เลยอยากถ่ายไว้ถ้าเบิ่งนะครับผม นี่นะครับยางก็ดำๆเลยนะครับผมโอ้ยขัดดีครับโกแขก เห็นรถ ลูกพี่ ยางดำก็เลยอยากดำนำรถลูกพี่บ่นี่เนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นอีแตนโกแขกกันนะครับคันนี้ แตนตัวแรงเพิ่นนะครับผม อันนี้ผานกันเหลือแต่โค้งนะครับ <laughs> คนถอดออกมือว่านเลยนะครับผมแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายไว้นะครับ มันติดฝนติดอันนี้แหละครับผมก็เลยบ่มีเวลาได้ถ่ายกันนะครับ อันนี้ผานก็ออกไปเฮ็ดใหม่นะครับ ไอ้ลูกปืน ตุ๊กตาหนาแตกนะครับก็เลยเปลี่ยนทั้งสองข้างเลยนะครับผม แล้วก็ไปแปลง ไอ้ป้องผานใหม่พร้อมนะครับกระทู้ผานนะครับ อันเก่ามันเบิดนะครับผมก็เลย ได้เฮ็ดหลายอยู่นะครับผม เราต้องไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดใหม่นะครับแล้วก็วัดอันเก่าเอาแหวนไว้เนาะพี่น้องแล้วก็ตัด ท่อ ตัดเหล็กนะครับเหล็กป้องผานนะครับ ถ้า ผู้ใดขับรถก็สิฮู้จักอยู่เนาะครับผม บ่มีเงินซื้อนะครับเฮ็ดเอาครับพี่น้องไปจ้างเขาเฮ็ดเอาดีกว่า แค่ตัดซื้อเหล็กมาแล้วก็ตัดแล้วก็ ออกแหวนตัวเก่ามันใส่นะครับแล้วก็วัดระยะเก่ามันไว้นะครับ ระยะเก่ามันก็ประมาณ40เซนนะครับผม โอ้ มื้อนี้โหพี่น้องล้างใหม่ๆคราบสนิมขึ้นนะครับผม คราบสนิมนั่นเหลืองๆนะครับ บ่แน่นะครับ เทื่อเมื่อใดขึ้นมันเนี่ยซื้อสีมาพ่นใหม่นะครับนี่ พวกสี ไอ้กันความร้อนนะครับสีเฉพาะมันนะครับผม อนาคตบ่แน่ครับคลิป อนาคตบ่แน่ครับ อาจจะ จัดเต็มกว่านี้นะครับคันนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับ คนชมพร้อมนะครับถ้าเมืองหลายผมก็ จัดให้ได้นะครับผม ถ้ายอดวิวดีผมก็จัดให้ได้ครับพี่น้อง อาจจะเดินท่อ ไทเทนะครับผม เดินท่อไทเทแล้วก็ ต่อข้อท่อไทเทขึ้นไปแล้วก็จะเป็น ปลายท่อไทเทนะครับอันนี้เป็น2 นิ้ว 2นะครับ ผมอยากได้2 นิ้ว 5นะครับ2 นิ้วครึ่ง มันจังสิ เสียงมันจังสิบ่แสบปานใดนะครับมันก็สิเป็นเสียงใหญ่ๆแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ซ้ำนี่ก็ผมก็ว่าโอเคอยู่นะแต่ว่า ผู้ฟังจักสิว่าจั่งใดนะครับแต่ว่าโปรโมเตอร์ใหญ่เพิ่นว่าบ่ได้ครับ เสียงไม่ผ่านว่าซั่นโอ้ ผมก็ ถ้าลุ้นอยู่นะครับผมว่าเพิ่นสิมาให้เฮ็ดให้จั่งใดนะครับ นี่นะครับหน้าปัดก็ บ่มีอิหยังแล้วครับผม รถมันก็เป็นรถเก่านะพี่น้องมันก็เป็นรถ5,000มาก่อนนะครับ เป็นรถ5,000แล้วก็มาแปลงเป็น6,600นะครับ ที่หนึ่งอีกต่างหากแล้วนะครับผม <laughs> บ่รู้ว่าลูกพี่เพิ่นมาเพิ่นสิมาจัด ให้มัน คล้ายๆกับว่า ปลุกเสือนะครับปลุกเสือให้ตื่นขึ้นมา ล่าเหยื่อนี่ ปลุกเสือขึ้นมาล่าเหยื่อนะครับผม แต่บ่รู้ว่าสิได้เหยื่อใหญ่หรือเหยื่อน้อยนะพี่น้องต้องมาติดตามกันนะครับว่า ผมก็ ถ้าลุ้นถ้าชมกันนะครับพี่น้องนะครับผม เพราะว่าผมก็ บ่เคยมี รถเทอร์โบนะครับมีแต่ฝันมาจากใจซื่อๆครับ แต่ว่าพอดีมันมีสปอนเซอร์เขานะครับเพิ่นมาติดให้ ก็ดีใจนะครับผมดีใจซะนี่ โกแขกแห่งดีใจกว่าผมนะครับเพราะว่าโกแขกแกสิขับประจำนะครับ ส่วนมากผมก็สิบ่ค่อยได้ขับเพราะว่าผมก็ หาถ่ายในคลิปนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ รถผมปีนี้ก็สิได้แต่งหลายเติบอยู่นะครับผม ก็เอาโปรเจกต์นี้ให้มัน เสร็จสิ้นแล้วกันนะครับโปรเจกต์เทอร์โบนี่ครับ เวอร์ชัน2นะครับเพิ่นว่ามันจะมีเวอร์ชัน3พร้อมนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเวอร์ชัน3ว่า มันสิเป็นจั่งใดนะครับแค่เวอร์ชัน2ผมก็ว่ามันคักแล้วล่ะครับเพิ่นว่าส่ำนี้มันบ่คักครับเวอร์ชันแรกผมขับมึงผมก็ว่ามันแฮงครับแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ถูกใจครับ ไปโปรโมเตอร์ใหญ่เพิ่นบ่ถูกใจนะครับผม เพิ่นสิมาจัด แต่งองค์ทรงเครื่องให้นะครับ จักสิออกมาเป็นแบบใดนะผมก็ ถ้าลุ้นไปพร้อมๆกันกับ พี่น้อง FC คือกันนะครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่บอกครับรอบนี้ เพิ่นเซอร์ไพรส์นะครับเพิ่นจะหาของ ให้ครบครับเหลือแค่บ่กี่ชิ้นนะครับ เพิ่นว่าแรงแน่นอนเพิ่นว่ารับรองว่าแรงแน่นอนครับ ก็ มาทารุ่นกันครับพี่น้องว่า จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม มื้อนี้ผมก็ ถือโอกาสมา ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เห็นเพิ่นล้างไม้หั่นดอกว่าก็ มันคือจังเป็นตาถ่ายไว้เถอะเมืองแท้หั่นดอกก็เลยถ่ายนะครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว มารอติดตามเวอร์ชัน2นะครับว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดให้มื้อใดนะครับเดี๋ยวถ้าเพิ่นมามื้อใดผมจะ ถ่ายคลิปให้ ชมกันเลยนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะมาเองนะครับกับลูกน้อง เพิ่นครับพี่หวังนะครับผม ที่ อยู่ประจำกับเพิ่นมาหลายปีแล้วครับผม เพิ่นว่าเพิ่นจะมาเองนะผมก็ยังตื่นเต้นอยู่คือกันนะครับนี่ มาครับโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามเวอร์ชัน2นะครับผม เพิ่นมาบ่ได้เดี๋ยวผมจะ ฝ้าวถ่ายคลิปแล้วก็ลงให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับผม ฝากติดตามนะครับผมสวัสดีครับ